รวมพลสัตวแพทย์กว่า สิบแปด คน ผ่าตัดตาช้างครั้งแรกในภาคใต้ค่ะ
ให้ยาซึมเก้าโมงห้าสิบแปด รู้สึกช้างย่อขาแล้วนะครับ
เช้าของวันที่ สิบสาม มีนาคม ซึ่งตรงกับวันช้างไทย สัตวแพทย์ผู้เชี่ยวชาญจากหลายพื้นที่ พร้อมกันที่โรงรักษาช้างจังหวัดภูเก็ตค่ะ ซึ่งที่นี่จะเปิดเป็นโรงพยาบาลช้างภูเก็ตในอนาคต ทุกคนขมักเขม้นกันเตรียมอุปกรณ์ ไม่ว่าจะเป็นถังออกซิเจน เครื่องดมยา หรือเครื่องมอนิเตอร์ต่างๆ รวมถึงเตรียมตัวช้างเข้าซองรักษาค่ะ ทางทีมปรึกษากันว่าจะวางแค่ยาซึมช้าง ผ่าตัดในท่ายืนดูก่อน หากไม่สามารถทำได้ก็จะให้ยาสลบค่ะ ไม่ว่าจะเป็นยาซึมหรือยาสลบ ก็จะอันตรายกับช้างเช่นกันค่ะ เราเลยใช้เชือกเพื่อพยุงตัวช้างแบบนี้ นอกจากนั้นเรายังใช้ทีมงานควานกว่า ยี่สิบ คน เพื่อดึงช้างในกรณีฉุกเฉินด้วยค่ะ
เดี๋ยวคุณหมอโบจะคีปเว
หลังจากที่ทำ nerve block เสร็จแล้ว
ว่ามันเป็น standing เรื่องความปลอดภัยก็จำเป็นจะต้องมาก่อนเพราะ
จะให้ antibiotic แบบ systemic ไปก่อน หลังจากนี้ก็อาจจะกินยา เอ็นเจต่อไป
หลังจากทบทวนแผนกันอีกครั้ง หมอก็จะเริ่มต้นด้วยการเปิดเส้น เพื่อให้ยาและน้ำเกลือก่อนเลยค่ะ เพราะหลังจากวางยาสงบประสาท ช้างต้องได้น้ำเกลือจำนวนมากเพื่อที่จะขับยาค่ะ และจะต้องเก็บเลือด เพื่อนำไปประเมินก่อนการวางยาด้วยค่ะ ซึ่งตอนนี้คุณหมอทีมวางยาและทีมมอนิเตอร์กำลังจัดเตรียมอุปกรณ์กันค่ะ ก่อนที่จะทำหัตถการใดๆ หมอจะต้องให้ยาฆ่าเชื้อ เพื่อควบคุมการติดเชื้อค่ะหลังจากนั้นคุณหมอทีมวางยาจะเข้าให้ยาซึมบริเวณกล้ามเนื้อขาหน้าของคุณป้าสีนวลค่ะ
ให้ยาซึมเวลา เก้าโมงห้าสิบแปด นะครับขออยู่ในความสงบนะครับ
หลังจากให้ยาซึมทุกคนในพื้นที่จะต้องอยู่ในความสงบเพื่อไม่รบกวน stage การซึมของช้างค่ะ ระหว่างนี้เราก็จะให้น้ำเกลือเรื่อยๆเลยนะคะ หลังจากได้รับยาซึมสักพัก ช้างจะอยู่ในช่วงที่สติไม่สมบูรณ์ค่ะ ทำให้มีอาการหลอนตื่นตกใจ เพราะว่าเริ่มควบคุมร่างกายตัวเองไม่ได้ค่ะอาการต่อมาคือช้างจะส่งเสียงคล้ายๆเสียงกรนในลำคอ เป็นเสียงแบบนี้ค่ะ ซึ่งก็จะมีคุณหมอทุกท่านเฝ้าดูอาการอย่างใกล้ชิด เพราะถ้าช้างยังไม่ซึมดี ก็เข้าไปทำหัตถการไม่ได้ค่ะ รวมถึงจะต้องสังเกตดูว่าช้างซึมมากเกินไปหรือเปล่า จะได้ช่วยเหลือได้ทันท่วงทีค่ะ และเมื่อมั่นใจว่าช้างซึมดีแล้ว หมอจะใช้เทปแปะตาอีกข้างไว้ค่ะ เพื่อลดความกระวนกระวาย ขั้นตอนต่อมาคุณหมอทีมผ่าตัดจะช่วยอัลตราซาวด์ดวงตาช้าง เพื่อดูลักษณะของก้อนที่ปูดออกมา รวมถึงความลึกของก้อนด้วยค่ะ ระหว่างนี้คุณหมอทีมมอนิเตอร์ จะเช็คการทำงานต่างๆของร่างกาย ซึ่งตอนนี้ก็กำลังให้ออกซิเจนค่ะ พอป้าสีนวลเริ่มออกซิเจนตก หลังจากนั้นคุณหมอจะทำการฉีดยาชา บริเวณรอบๆดวงตาให้กับคุณป้าสีนวลค่ะ เพื่อเวลาผ่าตัดจะได้ลดความเจ็บปวด ก่อนการผ่าตัดจะต้องตัดขนตาคุณป้าสีนวลออกก่อน ทำให้บริเวณนั้นสะอาดที่สุดค่ะ คุณหมอทีมผ่าตัดจะเปลี่ยนชุดเป็นชุดผ่าตัดเพื่อให้ปลอดเชื้อมากที่สุดค่ะ ระหว่างนี้ก็จะให้ออกซิเจนและประเมินสภาพร่างกายของคุณป้าสีนวลตลอดเวลา
เขาสี่สิบหก ออกแซดเก้าสิบห้า
สำหรับการผ่าตัดนั้น คุณหมอวางแผนกันไว้ว่าจะตัดก้อนด้านในของหนังตาชั้นที่สามที่ปูดออกมาออก เพื่อนำก้อนนั้นไปส่งตรวจชิ้นเนื้อค่ะ ซึ่งการผ่าตัดก็ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นอย่างมาก เพราะมีโอกาสที่มีดผ่าตัดจะเข้าไปโดนดวงตาได้ค่ะ ซึ่งมาถึงขั้นตอนนี้คุณป้าสีนวลจะไม่เจ็บนะคะ เพราะว่ามีทั้งยาซึมยาลดปวดแล้วก็ยาชา ทำให้คุณป้าสีนวลนิ่งตลอดการผ่าตัดค่ะ แต่แล้วระหว่างการผ่าตัดเหตุการณ์ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น ช้างทรุดตัวย่อขาหลังค่ะ
รู้สึกช้างย่อขาแล้วนะครับ
เธอเจียนปล่อยแป๊บนึงให้มาให้ reposition ช้างแป๊บเดียว ตั้งช้างใหม่ตั้งช้างใหม่ให้ช้างยืนแป๊บนึง
และคุณป้าสีนวลของเราก็เก่งมาก สามารถขยับขาแล้วก็ยืนขึ้นได้อีกครั้ง ทำให้เรารู้เลยว่าเชือกพยุงตัว และเครนไฟฟ้าที่ใช้ยกตัวอยู่สำคัญกับช้างมากจริงๆค่ะ การผ่าตัดเริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง หลังจากช้างอยู่ในภาวะที่ปลอดภัยแล้ว คุณหมอสามารถตัดก้อนเนื้อออกมาได้ ซึ่งมีขนาดใหญ่กว่า สี่ เซนค่ะ จะเห็นได้ว่าตอนนี้ก้อนที่ปูดออกมาก็เล็กลง ทำให้คุณป้าสีนวลมองเห็นได้ชัดขึ้นค่ะ คุณหมอใช้น้ำเกลือล้างบริเวณแผลผ่าตัด และป้ายยาฆ่าเชื้อตามลำดับค่ะ
น้องรอ ตัวนี้แหละ
ส่วนชิ้นเนื้อนั้นจะต้องนำไปตรวจ เพื่อดูลักษณะเนื้อเยื่ออีกครั้งค่ะ การผ่าตัดผ่านไปด้วยดี ทีมคุณหมอวางยาจะประเมินอาการของช้าง และให้ยาแก้ฤทธิ์ยาซึมค่ะ ระหว่างนี้ก็จะประเมินอาการช้างอย่างใกล้ชิด ที่ติดหางอยู่ก็คือเครื่องวัดความดันนะคะ ของคนจะวัดที่แขนส่วนของช้างจะวัดที่หางค่ะ เมื่อให้ยาแก้ฤทธิ์ยาซึมเรียบร้อย สักพักช้างก็เริ่มฟื้นตัวค่ะ ก็เลยให้พี่ควานถอดพวกเชือกที่มัดตัวอยู่ออก แต่ก็ยังคงใส่เชือกที่พยุงตัวไว้อยู่ เพราะป้าสีนวลยังฟื้นไม่ดีค่ะ ส่วนหมอจะเปิดเส้นให้ป้าสีนวลเพิ่ม เพราะต้องให้ช้างได้รับน้ำเกลือมากที่สุด เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการขับยาค่ะ คุณป้าสีนวลฟื้นตัวได้ดีค่ะ เวลาผ่านไปไม่นานก็เริ่มขยับงวงมาทักทายหมอแล้ว หมอคิดว่าคุณป้าสีนวลน่าจะหิวค่ะ เพราะว่าก่อนผ่าตัดงดอาหารหลายชั่วโมง ส่วนหมอก็ได้แต่ปลอบใจค่ะ รู้แหละว่าหิว แต่ก็ต้องรอให้ลำไส้มันฟื้นกลับมาทำงานดีซะก่อน คอยเอาอาหารมาให้กินค่ะ ช่วงบ่ายที่หมอประชุมเรื่องการผ่าตัดวันนี้อีกครั้ง ซึ่งผลที่ออกมาก็ดีเยี่ยมค่ะ ปลอดภัยทั้งคนและช้าง โบและปางช้างคาดหวังกับการผ่าตัดครั้งนี้มาก พวกเราเตรียมตัวร่วมเดือน ในที่สุดการผ่าตัดครั้งนี้ก็เกิดขึ้นและสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี สุดท้ายโบต้องขอบคุณคุณหมอจากทุกๆท่าน ที่ช่วยป้าสีนวลในครั้งนี้ โบแล้วก็ปางช้างรู้สึกปลื้มใจมากๆค่ะ อาการหลังผ่าตัดของคุณป้าสีนวลจะเป็นอย่างไร หมอจะคอยมาอัปเดตเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ